ครับสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะฮะ Master.Gaming วันนี้มาสอนฟาร์มตังค์ มอน Master Online เซิร์ฟไทยนะครับ ได้ตังค์เปล่า ไม่หรอก ดูวิธีเอาเอง อย่าบอกแล้วผมนี่แหละบอก แรกนะครับผม ฟาร์มตัว X ขาย ตัว X จะไปฟาร์มได้ก็ต่อเมื่อต้องมีดิจิมอนเวลเก้าสิบเก้าแล้วครับผม เรามีดิจิมอนเวลเก้าสิบเก้าแล้วให้มันเรามาที่ รถไฟ เรามาที่รถไฟแล้วผม พอมาที่รถไฟเสร็จเราต้องเดินไปตรงที่ เป็นเนี่ย อ่าเนี่ยเออ อ่าเนี่ย แล้วก็เข้าไปเลย รอโหลดสักครู่นะครับผม เมื่อเรามาถึงที่นี่นะใช่ไหมฮะ ใช่ไหมนะครับผมเรามาถึงที่นี่แล้วเราก็ต้องเดินวาร์ปนะฮะไปนะฮะ ที่ฟาร์มจะอยู่ตรงนี้ ตัวพึ่ง ฟาร์มบีมอน เราจะเจอกับฟาร์มบีมอน ใครนั่งอยู่ก็ไม่รู้นะครับผม เราก็จะตีไล่ wave ไปนะครับผมขั้นแรกเราจะต้องตีฟาร์มบีมอนแล้วก็พอวัสมอนเกิดเราก็ต้องตีวัสมอนนะครับผม ขอเปลี่ยนร่างแป๊บนึงนะครับ ก็ถ้า ใครโหดๆฟาร์มด้วย น่าจะลำบากหน่อยถ้าคนเพิ่งเวลเก้าสิบเก้าแล้วครับผม ก็น่าจะฟาร์มได้แหละ ก็ตีอัพดีวะ สอง พาร์ทมอนจะเกิดทั้งฝั่งนี้และฝั่งนู้นนะครับผม แล้วนะครับผมสองฝั่งนะฮะ ขาย ก็เอามันออกเลยครับ ตามก็ตีไป เราต้องตีอย่างแคนบีมอนเกินนะครับผม ก็ร่างสองหมดแล้วแต่ยังไม่มีมอนเกินก็ตีร่าง ต่อนะครับ เกิดแล้วดีกว่ายัง พอตีวัดเสร็จนะฮะร่างสองก็ มันจะเกิด ร่างสามแล้วก็ตีมัน พอตีแคนบีมอนร่างสามเสร็จมันจะมีบอสออกมานะฮะให้เราทำการตีมันเพื่อ drop ตัวนะครับผม จะ drop ตัวสองใบนะครับสำหรับคนที่อันดับหนึ่งถึงสิบนะครับผม นะอันดับสองใบนะกับไอคิวเขียวนะครับ ตัว X ขายได้ใบละ สามสิบ เอ็ม นะครับ สามสิบ เอ็ม หนึ่งใบได้สามสิบ เอ็ม เราตี wave หนึ่งเนี่ยเราจะได้สองใบเท่ากับว่าเราจะได้หกสิบ เอ็ม นะครับผม คนอันดับหนึ่งถึงสิบนะ ปรับเราที่บอกไปนะ ที่สองนะครับผม ขายดิจิคอ มันก็จะมีคนรับดิจิคออยู่ ดิจิคอได้จากการสแกนไข่ ไข่เงี้ย แนะนำให้ถ้าเกิดว่าอยากฟาร์มจริงก็ เวอร์ชันนะครับผม ไข่มันจะ drop ง่าย drop อีกแล้วเห็นไหม พอ drop แล้วเนี่ยเราก็จะเอาไข่ สแกนนะครับผม พอนะครับ กลับไปสแกนให้ดู ไปที่เครื่องสแกนกันเลย สำหรับตอนนี้ผมมีกิลนะครับเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์นะครับใครอยากเข้าเข้าได้นะครับผม เซิร์ฟเวอร์ไทยเบลเวนะครับผม แล้วก็จะเอาไข่ไปสแกน แล้วเราก็จะได้ มันจะสุ่มนะครับได้ Data กับ ดิจิคอร์ แต่อันนี้ผมได้ ตาป่ะ แม่ง ได้ ได้ดิจิคอร์มาแล้วเอาไปขายแล้ว ราคา แปดถึงสิบ เอ็ม แปดถึงสิบ เอ็ม นี่คือราคาของดิจิคอร์ ถ้าอยากขายถูกกว่านี้ก็ไปว่ากันนะครับ สามนะฟาร์มซิลเอที ขาย ฟาร์มซิลเอที ว่าให้ฟาร์ม กิลมอนฟาร์มซิลกิลมอนก่อนนะครับ ฟาร์มไปขายเพราะว่าราคาซิลกิลมอนจะอยู่ที่ สิบห้า เอ็ม และได้ Data มังกรด้วยมาขาย M นะครับผม ที่ drop ซิลกิลมอนนี่ก็จะมีอ๋อ จะเป็นกาเชีย บ้านอันไหนหิมะ หมู่บ้านวายุหิมะนะครับผม คลิปนี้เกินสิบนาทีแน่นอน ไม่ตัดเกียด ก็กอกันเอาแล้วกันนะครับ นะฮะตรงนี้ก็จะมีทั้งคุริซามอนนะฮะใบละ สิบห้า เอ็ม นะ สิบห้า เอ็ม ฟาร์มได้นะ ก็มีตรงนี้กิลมอนซิลกิลมอนนะฮะ คนฟาร์มค่อนข้างจะเยอะ นะฮะฟาร์มก็จะได้ซิลมานะฮะ ได้ซิล ก็จะเป็น หน้าตาเป็นนี้เลย แล้วก็มันจะมีดอกไข่เขียวๆเงี้ยฮะ ค่าสแกนห้าสิบเอ้ยค่าสแกน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็ม เอ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บี ต่อชิ้นนะครับผม ได้เป็น Data มังกรนะครับผม สามารถเอาไปขายกันได้นะครับ ที่สี่ก็ต้องเป็นลงดันหาของ ที่ต้องค่อนข้างจะโหดอยู่ กูครับเนี่ย เข้าเรื่องกันต่อแล้วเข้าเรื่องกันต่อ ที่สี่นะฮะฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ไม่ใช่ฟาร์มดิเรียกว่าลงดัน ดันหาของขายนะครับผม วิธีลงดันนี่ก็น่าจะ ลงดันนี่จะต้องโหดนิดหนึ่งนะครับผม ก็จะให้ชาวบ้านเขาแบกก็ได้ครับถ้าชาวบ้านเขาอยากแบกนะ ดันมันก็มีหลายดันนะครับผม ระดับยากระดับง่ายนะครับผม ทำให้ลงดับ ทำตัวให้โหดๆไปเลยนะครับผม ปั้นตัวโหดๆไว้ปั้นตัวโหดๆไปเลย ก็เอาไปลงดันระดับ ระดับธรรมดากันเลย ระดับง่ายครับผม เปลืองเวลา เนี่ยฮะ เราก็จะรับบัตรดันตรงนี้นะครับผม รับรับ รับบัตรดันสะสมไปเรื่อยๆก็ได้นะครับผมสะสมไปเรื่อยๆลงทีเดียวนะครับผม รับเสร็จแล้วปุ๊บให้เรามาที่กิลมอนนะครับผม นี่มันก็จะมีดันให้เราลงนะครับเราก็สามารถลงดันแล้วเอาของมาขายได้ แล้วก็ลองดูว่าของแต่ละชิ้นที่เราได้มานั้นในเซิร์ฟขายเท่าไหร่นะครับผม นะ ที่เก็บตังค์ก็น่าจะมีเท่านี้แหละ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด sub ให้ด้วยนะครับผม อยากให้ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์คอมเมนต์ คอมเมนต์เอา ได้ ถ้าทำได้ก็จะทำทำไม่ได้ก็ ได้วันไหนทำไม่ได้ก็ปล่อยไว้งั้นก่อนนะครับแต่ทำได้ก็จะมาทำนะครับผม สำหรับวันนี้ผม Master Gaming ลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย